สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้สัปดาห์แรกวันจันทร์นะคะ เรามาเจอกันวิชาภาษาไทย เล่มนี้นะคะ ภาษาพาที คุณครูก็จะมาสั่งงานนักเรียนเรื่องหนึ่งแต่ไม่ใช่เรื่องไม่ต้องซีเรียสนะคะ แค่งานเบาๆ ให้นักเรียนคลายพักผ่อนคลายสมองนะคะ ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียด นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ 60 เปิดไปเลยค่ะ หน้าที่ 60 นะคะ หน้า 60 นักเรียนเปิดไปพร้อมคุณครูเลยนะ หน้าที่ 60 เรื่อง รู้เรื่องมรดกโลก นักเรียนเห็นไหมคะ จะมีอยู่หัวข้อใหญ่คือหัวข้อที่ 1 หัวข้อที่ 2 หัวข้อที่ 1 ก็คือมรดกโลกทางวัฒนธรรม หัวข้อที่ 2 คือมรดกโลกทางธรรมชาติ จะมีอยู่2เรื่องนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ มีอยู่2เรื่อง มีอยู่2เรื่องนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนคัดลายมือ คัดลายมือนะคะ สวยๆ คัดลายมือลงไปในสมุดภาษาไทย2เรื่องนี้ให้นักเรียนเลือกมา1เรื่อง ให้นักเรียนเลือกมาแค่1เรื่องนะคะ จะมีอยู่สองหัวข้อใหญ่ใช่ไหมคะ แต่คุณครูให้นักเรียนเลือกมาแค่1หัวข้อ แล้วให้นักเรียนเขียนตัวบรรจง คัดลายมือให้สวยลงในสมุด เสร็จแล้วให้ผู้ปกครองถ่ายรูป ส่งมาให้คุณครู แล้วคุณครูก็จะเช็คให้คะแนนนะคะ คัดลายมือให้สวยที่สุดที่นักเรียนสวยได้ ที่นักเรียนเขียนมาสวยของนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนเลือกมา1หัวข้อใหญ่ก็คือหัวข้อที่1และหัวข้อที่2เลือกมาหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งนะคะ อันนี้คืองานที่คุณครูฝากให้นักเรียนทำนะคะ แต่อันนี้คืองานเสริม หน้าที่ 68 กับ 69 ให้นักเรียนไปอ่านเสริมความรู้นักเรียนนะคะ ก็คืออักษรกลาง อักษรสูง อักษรต่ำ คำเป็นคำตายนะคะ ให้นักเรียนไปศึกษาเสริมความรู้นักเรียนนะคะ คุณครูจะฝากให้นักเรียนไปดูที่หน้า 68 นี้ก็คือให้ไปศึกษาดูเพิ่มเติม นักเรียนจะได้ความรู้เพิ่มเติมอีกนะคะ อันนี้คุณครูฝากไว้ด้วยนะคะ อันนี้คือหน้าที่ 68 69 อันนี้คือให้ไปศึกษาเพิ่มเติมความรู้เสริมความรู้นะคะ แต่หน้าที่ 60 61 ให้นักเรียนเลือกมา 1 หัวข้อ แล้วก็ คัดลายมือให้สวยงามนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีเรื่องจะฝากนักเรียนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ